เป็น DORCO พรีเซนเตอร์จริงๆขอบคุณมากๆครับ
อันนี้เป็นงานพรีเซนเตอร์แรกของแดนใช่ไหม
อ๋อ
จริงๆมีอันอื่นด้วยครับอัน
ที่สอง
อันที่สอง
ที่สอง
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับ DORCO มันตอบโจทย์ ไลฟ์สไตล์ของผู้ชายยังไง
อ๋อ อ๋อ
It's more for men lifestyle
<laughs> อ๋อ อ๋อใช่ครับอันนี้ อ๋อกล้องผู้ชายอ๋อผมชอบครับ
อืม
<laughs> เพราะว่ามันแบบ
เราต้องเช็คทุกวัน
อ๋อเพราะว่าอ๋อต้องเชฟทุกวันครับใช่
ทุกวันนะ ได้ข่าวว่า DORCO ที่เกาหลีดังมากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่
อ๋อใช่ครับ
DORCO แบบเกาหลีดังใช่ไหม
ที่เกาหลี
อ๋อที่เกาหลีอ๋อจริงๆดังมากครับอ๋อ
อืม
บางคนอ๋อรู้สึกว่าอ๋อ บริษัทญี่ปุ่นแต่อ๋ออันนี้บริษัทเกาหลีครับ
อืม
น้องแดนชายแล้วเป็นไงบ้าง
น้องแดนใช้ DORCO แล้ว how do you feel ครับ
อ๋อจริงๆนวดหมดเร็ว safety มากๆครับเพราะว่าไม่ค่อยเจ็บครับ
อืม ยังแดนใช้บ่อยไหมต้องใช้บ่อยไหม
อ๋อผมใช้ทุกวันนะครับใช่ครับเพราะว่าผมจริงๆ
ทุกวัน
ผมอ๋อยาวเร็วมากครับ <laughs> ใช่ครับ
ยาวเร็วหนวดยาวเร็ว
ผมนี่หมายถึงหนวดนะครับ
หนวดยาวเร็วหนวดยาวเร็ว
<laughs> ใช่ครับก็ใช้ทุกวันนะครับ
อันให้ฝากหน่อยฝาก DORCO กับแฟนๆคนไทย
ครับ พี่แดนcan you say something for DORCO to your fan นะครับ
อ๋อ อ๋อจริงๆอ๋ออาจจะถ้ามีแฟนหรือ อ๋อ คุณพ่ออ๋อให้ของขวัญอาจจะรู้สึกดูแลดีๆอ๋อจะให้ของขวัญแล้วให้พ่อแม่อาจจะอ๋อดีมากๆครับ
และเข้าประเด็นเลยนะ
ได้ครับ
แดนทำงานที่เมืองไทยช่วงนี้เป็นไงบ้างครับแบบแดน
อ๋อจริงๆ โอ้สนุกมากๆครับเพราะว่าผมชอบไทย YouTube กับคอลแลนพี่จองแล้วไปเที่ยวเยอะๆแล้วดูสวยๆจริงๆประทับใจแล้วมีความสุขมากๆครับ
หลายคนชมว่าแดนพูดไทยได้เก่งขึ้น
อ๋อ <laughs> ขอบคุณครับกำลังเรียนแต่
เออ
อ๋อจริงๆเขียนอ๋อ กับอ๋อ อยาก <laughs> อยากมากครับ
แดนเรียนทั้งพูดทั้งเขียนเลยเหรอ
อ๋อเขียนได้แต่จริงๆช้าๆมากๆครับ
ยากไหมภาษาไทยสำหรับแดน
อ๋อใช่ครับเพราะว่ามี alphabet เยอะใช่ครับ
เปิดภาษาเยอะ
เร็วนิดนึงยาก
มีสระวรรณยุกต์อะไรเงี้ย
เหมือนใช่ครับ
ตอนนี้เก่งหรือยังคะตอนนี้เก่งขึ้นยัง
เก่งเก่ง
อ๋อเก่งเก่งขึ้นแต่เก่งขึ้นช้าๆครับ
อืม
เพิ่งกลับได้มีโอกาสกลับไปประเทศเกาหลีบ้างไหมกลับไปเกาหลีบ้างไหม
อ๋อ
แดนได้กลับไปเกาหลีบ้างไหมครับ
อ๋อ ช่วงนี้กับเกาหลีอาจจะหนึ่งครั้งปีละหนึ่งครั้งใช่
ล่าสุดกลับไปเมื่อเดือนไหน
อ๋อ February
February
February ใช่
ใช่ครับ
กุมภา
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าที่เกาหลีholiday ใหญ่
ใหญ่พอดีอ่า
ใช่ครับ อ๋อจะ คุณยาย คุณยายใช่ไหม
คุณยายใช่ครับ
ยายใช่ยาย
ใช่ครับ
ถูกต้องคุณยาย
ใช่
กลับไปที่เกาหลี
ไปเยี่ยมคุณยาย
ใช่
ไปเยี่ยมคุณยาย
ใช่
กลับไปที่เกาหลีเป็นไงบ้างเจอได้เจอครอบครัวได้เจอคุณยาย
อ๋อเจ้าคุณยายแล้วครั้งแรกให้ เงินสด <laughs> อ่าจริงๆอ๋อภูมิใจมากๆครับแล้วอ๋อมีความสุขมากๆครับ
เด็กกตัญญู
ครอบครัวที่เกาหลีรู้แล้วใช่ไหมว่าแดนดังที่เมืองไทย
อ๋อแต่ไม่รู้แต่ ปกติพ่อแม่พูด <laughs> คุณยายแล้ว
เออ
อ๋อก็รู้ครับ
เออ
เดี๋ยวขอซับหน้าแป๊บนึงได้ไหมครับ
อ่ะได้ได้ครับ เหงื่อเยอะ
โอ้
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
เพื่อนเลยโอ้ง่ายย ขอบคุณครับ
โอเคครับครับ แดน
ให้น้องถือไมค์ให้ถือพัดลมไปด้วยได้ไหม
ไปเกาหลีครั้งนี้นอกจากได้ไปเยี่ยมครอบครัวแล้วแดนมีโอกาสได้ไปทำอะไรแบบอยู่บ้าง
This time then go to Korean that have any activity ไหมครับ
อ๋ออาจจะ ข้างหน้าผม อยากเล่นสกีครับ
อ่
อืม
<laughs> เพราะว่าผมชอบกิจกรรม
า
อืม
activity แต่ที่นี่จริงๆทะเลดีที่สุดกว่าไทยแลนด์แต่ไม่มี
ทะเลอ่ะ
snow ครับใช่
ไม่มี
<laughs> นิดหนึ่งเสียดายครับ
ไปครั้งนี้ได้มีโอกาสได้เล่นไหมสกี
ใช่
ได้เล่นไหมสกีไปครั้งเนี้ย
This time when Dan back to Korea Dan ได้เล่นเล่นสกีไหมครับ
อ๋อใช่ครับอาจจะถ้ามี snow ไปเล่นสกีครับ
อืม ตอนนี้มีงานที่เมืองไทยเยอะขนาดไหนสำหรับแดน
อ๋อเยอะเร็วมีธุรกิจด้วยครับ
อ่า ธุรกิจที่ทำเป็นไงบ้างแดน
อ๋ออ๋อกำลังทำธุรกิจเร็วอ๋อ
อ่า
อยากเปิดเร็วๆนี้ครับ
ล่าสุดทริปล่าสุดของพี่จองกับคันเลน
<laughs> ครับ
โทรศัพท์หาย
โทรศัพท์
พี่จอมโทรศัพท์หายที่เขาใหญ่
อ่า <laughs> อ๋อแต่จริงๆพี่จองดีมากครับผมเวลาอ่ะบอกว่า ถ้าผม รู้โทรศัพท์อ๋อจริงๆอ๋อผมอยากหาเร็วอ๋อ อยากมากแต่อ๋อพี่จองทุกครั้งทุกครั้งอิ่มเร็วอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
อ๋อใช่ไม่ให้ worry ครับ
อ่า
อ๋ เข้าใจหรอ
เข้าใจครับ
คือตอน
ก็คือ
<laughs>
คือพี่ตองก็ไม่ได้ตกใจมาก
อ๋อ
ไม่ได้
ทุกใจมากครับ
เออ
<laughs> แต่
<laughs> ตกใจมากแต่ก็ไม่ต้องกังวล
อ่าใช่ ใช่ครับเพราะว่า
เออเออ
อ๋อได้ครับ
ไม่ ไม่เอาให้ เรา worry ครับใช่ครับ
ว่าไม่ให้เรา worry แต่ตอนนี้คือได้คืนแล้ว
อ๋อฮะใช่ไหมครับ
ได้คืนแล้วใช่ไหมฮะได้คืนแล้ว
อ่าใช่ครับใช่ครับ
พี่จองว่าไงบ้างตอนที่ได้โทรศัพท์คืน
อ๋อจริงๆอ๋อตื่นเต้นที่สุดครับ <laughs> พี่จออ๋อฮัลเร็วฮัลเร็วเร็ว
<laughs>
ใช่ครับอ๋อเร็วจริงๆอ๋อมีร้านอาหารรับเร็วเก็บ
เก็บไว้ให้
อ๋อจริงๆ อ๋อขอบคุณมากๆครับ
ทริปหน้ามี plan จะไปไหนกันต่อ
อ๋อ
Next trip YouTube บอก
อาจจะข้างหน้าอยากไปภูเขาครับ
อืม
เพราะว่า
เขาอีก
ล่าสุดไป ไปทะเลสวยๆแล้วมีเท่ๆมอเตอร์ไซค์ทริป
โอเค เออ
ก็อยากดูภูเขาสวย
เออ ทีนี้เวลาไปต้องระวังมากขึ้นไหมการกลัวของหายต้องระวังมากขึ้นไหม
ๆ ระวัง
You need to be careful about how lose something ไหม
ต้องระวัง ระวัง
อ่า <laughs> อ๋ออยาก อาจจะเก็บดีๆครับ
เออ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> แดนเองล่ะต้องระวังมากขนาดไหน เวลาไปทริปต่างจังหวัดเนี่ย
แดนไม่ค่อยลืมนะ
อ๋อปกติ
อืมแดนไม่ค่อยลืม
อ๋อใช่ครับไม่เคยปกติครับ
อืม
ก็ผมเก็บดีๆครับ
อืม อ่ะงั้นให้แดนฝากหน่อยผลงานของแดน
And please share your work and ฝากผลงาน
อ๋อ
to audience YouTube your business like this ครับ
อ่า
อ๋อ อ๋อจริงๆช่วงนี้ ผมขอบคุณที่มากๆเป็น DORCO พรีเซนเตอร์ครับแล้ว ผมกำลังทำร้านกาแฟ
อืม
ที่อ่อนนุชครับชื่อไปเข้าบ้านครับ ผมอยากให้ทุกคนอร่อยอร่อย
เออ
ของหวานครับ <laughs> แล้วผมอยากไปเที่ยวบ่อยกว่าได้ครับ
โอเคขอบคุณครั
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อ่า โอ
บ
มากครับ
เคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ